Mopina. Safuim Nabutane Rubin. Huh? Chef Lipsak.
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ
Hamsum Bat.
The Sims สี่ นะคะ ก็กลับมาเล่นหลังจากที่ห่างหายไปนาน
Namaste, Lumish, Inscadorba,
Oh.
มาก เพราะว่าอาจ
Meshka,
Nah.
จะไม่ค่อยมีเวลาแล้วก็
Rishabor, Fwano,
ไม่รู้ว่าจะมาเล่นอะไรด้วย เพราะแบบ
Arim Boya, Mefite, Arabe,
เรา คิดคอนเทนต์ไม่ค่อยถูกอะเนาะ แล้วก็
Guas.
Scalpa Fateb,
มือใหม่มากๆ ไม่เคยไลฟ์เล่นอะไรเงี้ย
Benopa Kampe,
แล้วก็ไม่เคยนั่งเล่นเกมแล้วก็นั่งคุยคนเดียวแบบนี้ก็ไม่เคย
Wef Web, Benu Siblurf, Koba,
Ooh,
<laughs> แต่ก็จะลอง
eh,
Narble Boy,
เล่นดูนะคะ ก็วันนี้จะลองไป สร้างบ้านดูเนาะ
Cerise Fosha.
ในเมื่อเราไม่ใช่สายเพลย์เล่นแบบ
Silnay, Suflobo Gra,
เล่นแบบสไตล์
Barney,
ชีวิตก็จะไปลองเป็นสร้างบ้าน
Bupnauzi Ninyaf, Serpido,
ดูค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็จะเริ่มจาก
Swarspa Katsuni,
เอ่อ
Bratza,
ต้องหาทำเลก่อนเลย
Kansas,
uh,
ต้องหาทำเลก่อนนะคะ
Hanpe, Tibanahanu,
Mifwa,
Us like Jeffanau,
เราทำยังไงก่อนเนี่ย เราก็ลืม
Nahara Oberoi,
Zoe Bibani, Zanesso Oduma.
Ayuya.
อ่า
Orphan,
เราคงจะต้องเดินทางไหม
Kabura.
<laughs> เราก็ลืมละ โอเค เดินทาง เราอยากจะสร้างเป็นเหมือนแบบบ้าน แต่ไม่รู้ว่าจะสร้างได้หรือเปล่า จะมีตรงนี้ที่เป็น เหมือนกับ ครัว โอเคประมาณนี้ น่าจะได้ น่าจะได้ โอเค อันนี้ก็จะเป็นบ้านเรานั่นเอง ให้ดู มุม มุมนี้ อ่า มุมนี้ นี่ไงคะทุกคน มุมนี้อ่ะ มันก็โอเคนะ ก็จะมีลมพัดผ่านเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นทางนี้ เดินตรงนี้ไปก็จะเป็นผ่านไป น้ำแม่น้ำได้ โอ้ โอเคอยู่นะ พื้นที่ใช้สอยก็เสร็จแล้วนะคะ